เมฆเริ่มดูน่ากลัวนะครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่สถานีบ้านคูบัวนะครับ รถธรรมดานะครับที่262นะครับหัวหินกรุงเทพนะครับ วันนี้มา ในรางที่1นะครับวิ่งแบบสบายใจนะครับวันนี้ไม่โดนลีกกับ31นะครับ วิ่งผ่านไปแบบสบายๆเลยนะครับ ล่าช้าอยู่ประมาณ30กว่านาทีนะครับ